รู้หรือไม่ กินวิตามินอาหารเสริมเยอะแยะ
ยุบยับ
เสี่ยงตับไตแย่
เปิดตู้ยา ตอนกินวิตามินอาหารเสริมเยอะเสี่ยงตับไตแย่
ยาครับ ยาครับ ยาอะไรกินทุกวันเลย
อยากฟังเหรอ เล่ายาวเลยนะ
จัดมา
ยาพวกนี้หนูหลิ่งลูกป้าหลี หลานยายลีที่เป็นลูกยาหลวยให้ย่ามันอะ
เออ ยาวมาก แล้วมียาอะไรบ้างล่ะครับ
ก็จะมีวิตามิน B1 B2 แล้วก็ตามด้วย B3 ขาดไม่ได้ต้องวิตามินซีเขาว่าดีต่อสุขภาพตา
หมดยัง หมดยัง หมดไหม
ยังไม่หมดตบต่ออาหารเสริม เพิ่มเข้าไปหลังมื้ออาหาร เห็ดหลินจือแปะก๊วยก็ดี ฟ้าทะลายโจรเขาว่าสุดยอด
พอก่อน แล้วรู้ไหมแต่ละอย่างกินไปทำไม
โธ่ไอ้หนู เยอะขนาดนี้ย่าจำไม่ได้หรอก
ค่ะ
โอ้ยเนี่ยปวดหัวเลย
ก่อนอื่นนะคะเรามาทำความเข้าใจกันดีกว่าค่ะว่ายาอาหารเสริมสมุนไพรต่างๆเนี่ยมันมีความแตกต่างกันหรือเปล่าค่ะ
เอาคำง่ายสุดก่อนคือคำว่าวิตามิน วิตามินเนี่ยจริงๆก็คือองค์ประกอบที่สำคัญนะที่อยู่ในยาหรืออาหารเสริม ถ้าเกิดเราพูดถึงแค่วิตามิน แปลว่าอาจจะเป็นยาหรือเป็นอาหารเสริมก็ได้ ยาเนี่ยครับโดยตามกฎหมายยาของประเทศไทยเราจะหมายถึงสารที่มีฤทธิ์ในการรักษาหรือป้องกันโรคได้ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเจ็บป่วยเบื้องต้น เราหยิบอะไรก็แล้วแต่ที่ขึ้นชื่อว่ายามากิน แปลว่าเราหวังผลได้ ไม่ว่าจะเป็นการหวังผลในเรื่องของการรักษาโรคหรือการป้องกันโรค แต่ในขณะเดียวกันถ้าเราพูดถึงอาหารเสริม หรือชื่อทางการของเขาเนี่ยคือคำว่าผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ชื่อบอกอยู่แล้วครับ มีคำว่าอาหารอยู่ แปลว่าผลิตภัณฑ์เหล่านี้จะขึ้นทะเบียนเป็นอาหารครับ เพียงแต่เอาไปทำให้อยู่ในรูปแบบของแคปซูลหรือผงละลายน้ำมันจะไม่สามารถบอกได้ว่าใช้รักษาหรือป้องกันโรคอะไร เพราะมันคืออาหาร มันคือสิ่งที่เราใช้สำหรับคนทั่วๆไป กินเพื่อทดแทนสารอาหารบางอย่าง หรือสารบางอย่างที่เราอยากได้จากอาหาร แต่เรากินไม่พอ แล้วกินเสริมเข้าไป ทีนี้เรารู้แล้วครับว่าเราจะกินวิตามินกินอาหารเสริมยังไงให้ถูกต้องนะครับ แล้วที่เมื่อกี้เราจั่วหัวไว้ครับอาจารย์แพรว่ากินวิตามินกินอาหารเสริมเยอะๆเนี่ยมันทำให้ตับกับไตแย่ลง มันเป็นยังไงครับอาจารย์
ต้องบอกเลยค่ะว่าจริงค่ะคิดเป็นภาพง่ายๆแล้วกันนะคะโดยปกติตับก็ทำหน้าที่เปรียบเสมือนโรงงานแปลสภาพเวลาที่มีสารตัวใหญ่ๆเข้ามาตับมันก็จะทำหน้าที่ในการทุบๆๆๆๆให้สารเหล่านั้นเนี่ยมันกลายสภาพเป็นสารที่มีขนาดเล็กลงหลังจากนั้นตับก็จะส่งไปที่ไต ไตก็จะทำหน้าที่แพ็ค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 ของเสียแล้วขับออกไปจากร่างกาย เมื่อมีสารเข้ามามากขึ้น มันก็จะเหมือนกับว่าโรงงานเนี้ยทำงานหนักแล้วไม่มีคนจ่ายค่า OT มันก็เลยทำให้ตับกับไตทำงานหนัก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 ตับกับไตก็จะไม่ไหว สุดท้ายแล้วตับกับไตก็จะพังในที่สุด
เอ๊ะจันแพรแล้วอย่างนี้ถ้าสมมุติว่าเขาหยุดกินล่ะค่าตับกับค่าไตจะกลับมาเป็นปกติไหมครับ
ขอตอบแบบ 2 อย่างค่ะ อันดับแรกเราคิดง่ายๆ ก็คือว่ามีคนจ่ายค่า OT แล้ว มันก็จะสามารถกลับมาเป็นปกติได้ถูกไหมคะ อันนี้ก็จะเป็นกรณีที่โชคดีสามารถกลับมาได้ตามปกติค่ะ แต่มีแบบที่ 2 ค่ะอาจารย์มอนก็คือว่าไม่ว่าจะยังไงค่ะ โดนทำร้ายไปแล้วขอทำลายตลอดไปค่ะ ก็เลยไม่สามารถกลับมาเป็นแบบปกติได้ เพราะฉะนั้นอย่าทำให้เกิดน่าจะดีที่สุดค่ะ กรณีที่เป็นผู้ป่วยโรคไตค่ะ ในผู้ป่วยโรคไตเนี่ยเขาจะมีปัญหาเรื่องของการขับอะไรบางอย่างนะคะ ออกจากร่างกายที่ลดลง เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตัวหนึ่งอะค่ะเรียกว่าโพแทสเซียมค่ะ ตัวเขาเองในส่วนของโรคเนี่ยมีโอกาสที่จะมีโพแทสเซียมสูงจากตัวโรคของเขาอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเขาไปกินผลิตภัณฑ์เสริมอาหารค่ะ ที่มีส่วนประกอบเช่นพวกถั่งเช่านะคะ ชะเอมนะคะ หรือหลินจือ สิ่งเหล่านี้ค่ะเป็นส่วนประกอบที่มีโอกาสทำให้โพแทสเซียมในเลือดสูงขึ้นได้เหมือนกัน หรืออีกอันนึงนะคะ ถ้าไม่ใช่เรื่องของโรคค่ะ มียาบางตัวนะคะที่ไปออกฤทธิ์แล้วทำให้โพแทสเซียมสูงได้เหมือนกันนะคะ ซึ่งอันตรายมากๆค่ะ เพราะโพแทสเซียมนะคะเป็นส่วนประกอบสำคัญนะคะ ที่จะทำให้เกิดการทำงานของหัวใจที่ถูกจังหวะ
แปลว่าคนไข้สามารถหัวใจหยุดเต้นได้เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ หัวใจหยุดเต้นได้เลย หัวใจเต้นช้า หัวใจเต้นเร็ว ซึ่งบางครั้งเนี่ยเขาไม่รู้ด้วยนะคะว่าลักษณะการเต้นของหัวใจตอนเนี้ยของเขาเป็นยังไง เพราะฉะนั้นมันยิ่งอันตรายไปใหญ่ค่ะ
ถ้าท่านยังสงสัยอยู่นะครับอาจจะดูไปถึงสถานที่ผลิตหรือผู้ผลิตด้วยว่าเขาผลิตมาจากไหนอันนี้คือวิธีการเบื้องต้นง่ายๆที่จะทำให้เราสามารถเลือกซื้อผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มีคุณภาพและถูกต้องได้ครับดังนั้นครับปรึกษาแพทย์หรือเภสัชกรทุกครั้งก่อนที่จะเริ่มใช้ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะครับ อย่าลืมเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ยาแบบผิดๆเปิดตู้ยา
ก่อนเปิดตู้ยา
เปิดตู้ยา
ความรู้ทำให้ทุกอย่างเป็นไปได้ มหาวิทยาลัยมหิดล ปัญญาของแผ่นดิน